มัทธิวบทที่ยี่สิบสอง คำอุปมาเกี่ยวกับพิธีอภิเษกสมรส พระเยซูตรัสแก่เขาเป็นคำอุปมาอีกว่า อาณาจักรแห่งสวรรค์เปรียบเหมือนกษัตริย์องค์หนึ่งซึ่งได้จัดพิธีอภิเษกสมรสสำหรับราชโอรส ของท่าน แล้วใช้พวกผู้รับใช้ไปตามผู้ที่ได้รับเชิญมาในงานอภิเษกสมรสนั้น แต่เขาไม่ใคร่จะมา ท่านยังใช้พวกผู้รับใช้อื่นไปอีก รับสั่งว่าให้บอกผู้รับเชิญนั้นว่าดูเถิดเราได้จัดงานเลี้ยงไว้แล้ว วัวและสัตว์ขุนแล้ว ของเราก็ได้ฆ่าไว้เสร็จ สิ่งสารพัดก็เตรียมไว้พร้อม จงมาในพิธี อภิเษกสมรสนี้เถิด แต่เขาก็เพิกเฉยและไปเสียคนหนึ่ง ไปไร่นาของตน อีกคนหนึ่งก็ไปทำการค้าขาย ฝ่ายพวกนอกนั้นก็จับพวกผู้รับใช้ของท่านทำการอัปยศต่างๆ แล้วฆ่าเสีย แต่ครั้นกษัตริย์องค์นั้นได้ยินแล้ว ท่านก็ทรงพระพิโรธจึงรับสั่งให้ยกกองทหารไปปราบปราม ฆาตกรเหล่านั้นและเผาเมือง เขาเสีย แล้วท่านจึงรับสั่งแก่พวกผู้รับใช้ของท่านว่างานสมรสก็พร้อมอยู่ แต่ผู้ที่รับที่ได้รับเชิญนั้นไม่สมกับงาน เหตุฉะนั้นจงออกไปตามทางหลวง พบคนมากเท่าใดก็ให้เชิญมาในพิธี อภิเษกสมรสนี้ ผู้รับใช้เหล่านั้นจึงออกไปเชิญคนทั้งปวงตามทางหลวง แล้วแต่จะพบให้มาทั้งดีและชั่ว จนงานสมรสนั้นเต็มด้วยแขก แต่เมื่อกษัตริย์องค์นั้นเสด็จทอดพระเนตรแขก ก็เห็นผู้หนึ่งไม่ได้สวมเสื้อสำหรับงานสมรส ท่านจึงสั่งถามว่า สหายเอ่ยเหตุไฉนท่านจึงมาที่นี่โดยไม่สวมเสื้อสำหรับงานสมรส ผู้นั้นก็นิ่งอยู่พูดไม่ออก กษัตริย์จึงรับสั่งแก่พวกผู้รับใช้ว่าจงมัดมือมัดเท้าคนนี้ เอาไปทิ้งเสียที่มืดภายนอก ที่นั่นจะมีการร้องไห้และขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน ด้วยผู้ที่ได้รับเชิญก็มาก แต่ผู้ที่ทรงเลือกก็น้อย พวกเฮโรดได้ตอบคำถามเกี่ยวกับการเสียภาษี ขณะนั้นฟาริสีได้ปรึกษากันว่า พวกเขาจะจับผิดในถ้อยคำของพระองค์ได้อย่างไร พวกเขาจึงใช้พวกสาวกของตนกับพวกเฮโรดให้ไปทูล พระองค์ว่าพระอาจารย์เจ้าข้า ข้าพเจ้าทั้งหลายทราบอยู่ว่าท่านเป็นคนซื่อสัตย์และสั่งสอนทางของพระเจ้าด้วยความสัตย์จริงโดยไม่ได้เอาใจผู้ใดเพราะท่านมิได้เห็นแก่หน้าผู้ใดเหตุฉะนั้นขอโปรดบอกให้พวกข้าพระองค์ทราบว่าท่านคิดเห็นอย่างไรการที่จะส่งส่วยให้แก่ซีซ่านั้นถูกต้องตามพระราชบัญญัติหรือไม่แต่พระเยซูทรงล่วงรู้ถึงความชั่วร้ายของเขาจึงตรัสว่าพวกหน้าซื่อใจคดเจ้าทดลองเราทำไมจงเอาเงินที่เสียส่วยนั้นมาให้เราดูก่อน เขาจึงเอาเงินตราเหรียญหนึ่งถวายพระองค์พระองค์ตรัสถามเขาว่ารูปและคำจารึกนี้เป็นของใคร เขาทูลพระองค์ว่าของซีซ่าแล้วพระองค์ตรัสกับเขาว่าเหตุฉะนั้นของของซีซ่าจงถวายแก่ซีซ่าและของของพระเจ้าจงถวายแด่พระเจ้าครั้นเขาได้ยินคำตรัสตอบของพระองค์นั้นแล้วเขาก็ประหลาดใจจึงละพระองค์ไว้และ พากันกลับไป พระเยซูทรงตอบคำถามของพวกซาดูสีเกี่ยวกับการฟื้นจากความตายในวันนั้นมีพวกซาดูสี มาหาพระองค์พวกนี้เป็นผู้ที่กล่าวว่าการฟื้นขึ้นจากมาจากความตายไม่มีเขาจึงทูลถามพระองค์ว่า พระ อาจารย์เจ้าข้าโมเสสสั่งว่าถ้าผู้ใดตายยังไม่มีบุตรก็ให้ น้องชายรับพี่สะใภ้ สืบเชื้อสายของพี่ชายไว้ ในพวกเรามีพี่น้องผู้ชายเจ็ดคน พี่หัวปีมีภรรยาแล้วก็ตายเมื่อยังไม่มีบุตรและ ก็ละภรรยาไว้ให้แก่น้องชายฝ่ายคนที่สองที่สามก็เช่นเดียวกันจนถึงคนที่เจ็ดในที่สุดหญิงนั้นก็ตายด้วยเหตุฉะนั้นในวันที่ฟื้นขึ้นมาจากความตายหญิงนั้นจะเป็นภรรยาของผู้ใดในเจ็ดคนนั้น ด้วยนางได้เป็นภรรยาของชายทั้งเจ็ดคนแล้วพระเยซูตรัสตอบเขาว่าพวกท่านผิดแล้วเพราะท่านไม่รู้พระคัมภีร์หรือฤทธิเดชของพระเจ้าด้วยว่าเมื่อมนุษย์ฟื้นขึ้นมาจากความตายนั้นจะไม่มีการสมรสหรือยกให้เป็นสามีภรรยากันอีกแต่จะเป็นเหมือนพวกทูตสวรรค์ของพระเจ้าในสวรรค์ แต่เรื่องคนตายกลับฟื้นนั้นท่านทั้งหลายยังไม่ได้อ่านหรือซึ่งพระเจ้าได้ตรัสไว้กับพวกท่านว่า เราเป็นพระเจ้าของอับราฮัมเป็นพระเจ้าของอิสอัคและเป็นพระเจ้าของยาโคบ พระเจ้ามิได้เป็นพระเจ้าของคนตายแต่เป็น แต่ทรงเป็นพระเจ้าของคนเป็นประชาชนทั้งปวงเมื่อได้ยินก็ประหลาดใจด้วยคำสั่งสอนของพระองค์ บัญญัติข้อใหญ่ที่สุดแต่พวกฟาริสีเมื่อได้ยินว่าพระองค์ทรงกระทำให้พวกซาดูสี นิ่งอั้นอยู่จึงประชุมกันมีนักกฎหมายผู้หนึ่งในพวกเขาทดลองพระองค์โดยถามพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้าในพระราชบัญญัตินั้นพระราชบัญญัติข้อใดสำคัญที่สุดพระเยซูทรงตอบเขาว่าจงรัก องค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้าด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้านี่แหละคือพระบัญญัติข้อ ต้นและข้อใหญ่ ข้อที่สองก็เหมือนกันคือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง พระบัญญัติและคำพยากรณ์ทั้งสิ้นก็ขึ้นอยู่กับพระราชบัญญัติสองข้อนี้ คำถามเกี่ยวกับบุตรของดาวิดเมื่อพวกฟาริสียังประชุมกันอยู่นั้นพระเยซูทรงถามพวกเขาว่า พวกท่านคิดอย่างไรด้วยเรื่องพระคริสต์พระองค์ทรงเป็นบุตรของผู้ใดเขาตอบพระองค์ว่าเป็นบุตรของดาวิดพระ พระองค์ตรัสถามเขาว่าถ้าอย่างนั้นเป็นไฉนดาวิดโดยเดชพระวิญญาณจึงได้เรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าและรับสั่งว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสกับองค์ พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าว่าจงนั่งที่ขวามือของเราจนกว่าเราจะกระทำให้ศัตรูของท่านเป็นแท่นรองเท้าของท่าน ถ้าดาวิดเรียกพระองค์ว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระองค์จะเป็นบุตรของดาวิดอย่างไรได้ไม่มีผู้หนึ่งผู้ใดอาจตอบพระองค์สักคำหนึ่งตั้งแต่วันนั้นมาไม่มีใครกล้าซักถามพระองค์ต่อไป เอเมน